แตงโม ไม่มีเหรอ ลูกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนาะ นี่ฟักทอง ฮะ จริงเหรอ โอ้ ยแตงโมเพียบเลย มีแต่ลูกเต็มเลย เฮ้ย ไอ้นี่ก็ปิดไว้เรียบร้อยเลยนะ ลูกใหญ่นี่นะ ลูกใหญ่นี่ก็ปิดไว้ โอ้ย เต็มเต็มเต็ม ยังไม่เก็บเลยได้เวลาเก็บแล้วแหละ พรุ่งนี้น่าจะเก็บหมด ตั้งอิโลคุคลิก เต็มไปหมด ใบก็เริ่มจะเหี่ยวแล้ว นี่ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ นี่ก็ลูกใหญ่ เห็นไหม นู่นกำลังเก็บกันอยู่ แต่ไปไม่ไหวไกลมาก ได้ไหมพี่ช่าง ไม่ได้เหรอ ไกลแล้ว โอ้ยต้นก็เหี่ยวหมดเลยเนาะ เวลาใกล้อ่าจะเก็บได้ต้นก็จะเหี่ยวหมด ไหนนะ โอ้ยมีแต่ลูกเต็มไปหมด อืม แต่ลูกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนาะ พอดีนั่นแหละ สำหรับคนที่ ชอบกินลูกเล็กๆ โอ้ยแอบอยู่แอบอยู่ อืม อ๋อลูกใหญ่ก็จะอยู่ข้างล่าง ไหนเนาะ เดินมาหาลูกอ่า เขาเรียกอะไรเอ้ย ผักไข ผักไข โอ้ลำบากเนาะ มันเป็นถนนเอ้ยมันเป็น ดินไถ มันก็ไม่เสมอกันเนาะ โอ้ยมีแต่ลูกแตงดูดูดู เดี๋ยวเก็บลูกแตงโมลูกเล็ก <coughs> เอาไป ทำน้ำพริก อุ้ย ต้มน้ำพริก ต้มกินกับน้ำพริก เต็มหมดเลย นู่นเต็มหมดเลยนู่นลูกนู้นประมาณหกกิโลได้ หกเจ็ดกิโลเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปดูเดินไปดู เดินไปดูลูกใหญ่โอ้นี่นี่ ร้อนพี่เล็กต้องกางร่มด้วย แดดร้อนมาก ลูกนี้ใหญ่มาก ลูกนี้ใหญ่โอ้ประมาณกิโลได้เนี้ย หกหกโลน่าจะติดอยู่ นี่ก็ลูกใหญ่ ไหน โอ้ยบรรยากาศสวยมากเลย ไหนพี่เจ้าอยู่ฝั่งไหน อยู่ทางไหน อ๋ออยู่ในคู่ใช่ไหม